โอเคสวัสดีครับ วันนี้ฮะ ผมมี ลูกค้ามาจากไกลมากๆฮะมาจากที่ไหนครับ
ชุมพร
โอ้โหเนี่ยตัวจริงฮะดูจากที่ไหนมาครับ ติดตามจากที่ไหนมาครับ
ใน TikTok ครับ
TikTok นะฮะแล้วก็ดูจากในเพจ YouTube ของเรามาด้วยนะฮะ ขอบคุณมากๆฮะก็วันนี้ มาจัดอยากมาจัดช่วงล่างฮะอยากได้ช่วงล่างดีๆ จาก แถวบ้านแถวชุมพรไม่มีนะพี่ หายาก โอเคไม่เป็นไรฮะมาที่นี่เรารับจบให้เลยครับ ก็วันนี้ลูกค้ามาจัดโช้ค strut กับเรานะฮะเป็นรุ่นอะไรเดี๋ยวผมพาไปชมฮะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆฮะที่ติดตามเพจแล้วก็มาติดตั้งกับเราเดินทางมากี่ร้อยโลครับเนี่ย
600 กิโล
600 กิโลนะฮะมาตั้งแต่เมื่อวานฮะนอนหนึ่งคืนใจล้วนๆนะพี่ ขอบคุณมากฮะ ก็เดี๋ยวผมพาไปชมครับว่าเสร็จแล้วจะออกมารูปร่างรถหล่อทรงสวยถูกใจเพื่อนๆไหมโอเคนะครับ ก็สำหรับลูกค้าคันนี้นะครับ เลือกใช้เป็นตัว GAP HE นะครับซีรีส์ตัวนี้จะเป็นปรับสูงต่ำสไลด์กระบอกนะครับ ปรับหนีบไม่ได้นะครับ จะเป็นระบบ Twin Move นะฮะนุ่มๆสำหรับคนที่ต้องการ ไม่ได้ต้องการความเร็วสูงมาก ใช้งานทั่วไปครับ อยากได้ความ ทรงสวยขึ้นก็แนะนำตัวนี้ครับ ราคา 15,900 บาทรับประกัน 1 ปีนะครับ ส่วนอุปกรณ์ที่ให้มาทั้งหมดก็จะเป็นโช้คสปริงพร้อมกระบอกนะครับ โช้คหน้าก็จะเป็นสปริง 5K ข้างหลังก็จะเป็น 3K นะครับนี่นะ สีแดงแบบนี้แบรนด์ญี่ปุ่นนะครับ GAP HE เดี๋ยวผมเสร็จแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูว่าใส่แล้วทรงจะสวยขนาดไหนครับ
ครับผม
ครับ ก็ตอนนี้ติดตั้งโช้ค strut ปรับเกลียวเข้าไปเรียบร้อยแล้วก็
ครับผม
ตอนนี้ให้ลูกค้าลองอยู่ฮะเป็นไงบ้างครับพี่
เยี่ยมเลยครับ
เป็นไง
ถูกใจ
นิ่งขึ้นไหม
นิ่งขึ้นหนึบ
คือโช้คเดิมต้องบอกก่อนครับต้องบอกก่อนเพื่อนๆก่อนว่าโช้คเดิมลูกค้าคันนี้เป็นโช้คเดิมแล้วใส่สปริงโหลดนะฮะ
นุ่ม อ่า
ซึ่งขับมันก็ไม่ดีอยู่แล้ว
คนละ feeling กันเลย
คนละ feeling
อ่า
ก็พอได้ชุดนี้เข้าไปก็
โอเคเลยจบ
ดูดขึ้นนะฮะนิ่งขึ้น
จบเลย อ่า
โอเคคุ้ม
ราคาหมื่นกว่าๆจบเลย
ไม่คุ้มไม่เสียเวลาที่มานะ
โอ้600 กิโลพี่ชุมพรอยุธยา
โอเคก็
ครับผม
เดี๋ยวมีอะไรก็ค่อยแวะเข้ามาอีกนะฮะ
ได้ครับผมก็ไปเที่ยวพี่
โอเคนะก็เดี๋ยวผมดูรีวิวตอนท้ายอีกทีนึงฮะขอบคุณครับ
ได้ครับ
นี่นะครับก็ติดตั้งโช้ค strut GAP HE นะฮะเข้าไปอยู่ในเจ้า Yaris นะครับคันนี้ เรียบร้อยนะครับ ดูครับทรงสวยไหมครับ คันนี้นะฮะเดินทางมาจาก ชุมพรนะฮะโอ้โห ขอบใจมากๆครับ แฟนคลับร้านเรา เพื่อนๆลองดูครับว่า ทรงสวยถูกใจไหมคุ้มค่ากับราคา 15,900 บาทนะครับ ครบ พร้อมใส่ตั้งสูง ดูแลปรับเซตสูงต่ำแต่คันนี้คงดูแลยากนิดนึงฮะแต่ทำที่เราครับรอบเดียวจบรับประกันนะครับ โอเค ขอบคุณครับ